รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต
สวัสดีครับพบกับผมครับดีเจชาวในรายการ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซี้สี่ขา ที่ทำให้คุณและน้องหมามาเล่นเกมสุดโหดแสนฮาครั้งแรกในประเทศไทยครับ เราขอท้าคุณผู้ชมครับเพียงคุณสั่งน้องหมาของคุณให้นั่งและคอยได้ แค่นี้ก็สามารถมาสมัครร่วมเล่นเกมกับเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า partner คู่ไหนจะเป็นแชมป์ของเรากันบ้างนะครับผมเอาล่ะ มาถึงผู้ท้าชิงทีมแรกกันบ้างดีกว่าครับผู้ชมครับของเราในวันนี้ต้องบอกเลยนะว่า อาวุธของเขาที่จะใช้ในการแย่งชิงตำแหน่งก็คือความฮานั่นเองครับ เรียกได้ว่าฮากันทั้งเจ้าของ และก็ทั้งน้องสุนัขด้วยนะครับผมจะฮากันขนาดไหนไปพบกับทีมแรกกันเลย ทีมของคุณป๊อปและน้องเส้นเล็ก
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านกาแฟดูมันดีที่อยุธยาครับ เซเล็กคือเจ้าของร้านผมคือคนชงครับ พอดีอยากได้หมาสักพันหนึ่ง มาเป็นพ็อปร้าน ก็เลยไปดูเจ้าเซเล็ก ที่ฟาร์มแล้วก็ เลือกมันมาครับ เป็นหมาอินดี้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ เป็นดาราที่ร้าน คือทุกคนก็จะมาเล่นกับมันครับ โชว์ความสามารถ ไหน ขอมือ แล้วขอมือ เก่งมาก ก็ฝากเชียร์เส้นเล็กนะครับ เพราะดูแล้วแฟนคลับเขาเยอะอยู่เหมือนกันครับ ก็ น่าจะเอาอยู่เหมือนกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีคร
บ สวัสดีคุณป๊อปด้วยนะครับผม
บครับ
แน่นอนฮะเป็นพันธุ์ที่นิยมเราเรียกพันธุ์ว่า
French Bulldog ครับ
French Bulldog ไอ้กี่ขวบแล้วครับคุณป๊อปฮะ
2 ปีแล้วครับ
2 ปีที่บ้านมีกี่ตัวครับ
มี2ตัวครับ
2ตัว ตัวนี้ทีเด็ดอยู่ตรงไหนครับคุณป๊อปฮะ
หมูสะกดจิตครับ
เดี๋ยวก่อน หมูสะกดจิต
แม่
มันคืออะไรคุณป๊อป
มันเป็นหมูยางตอนเล่นเด็กๆครับ สามารถสะกดจิตได้
อ่าฮะ สะกดจิตเขาได้
ใช่ครับ
อ่ะคุณป๊อปลองทำให้ผมดูหน่อย
นะครับ
นี่คือหมูสะกดจิตนะฮะอยู่ที่กระเป๋าคุณป๊อปนะ
เซเล็ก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 นี่
เสร็จแล้วขึ้น เอาละครับเรียบร้อยฮะ เอาละครับอยู่ในภวังค์ครับ เอาละครับพังครับผมชีวิตไปแล้วฮะ ไปแล้วครับดูฮะ โอ้ดูครับ ไม่ไปไหนเลยครับผมโอ้ดูครับ โอ้พ่อคุณเอ๋ยแพ้หมูโอ้สุดยอดครับและนี่คือหมูสะกดจิตครับผ
คร
มั
บ
โอ้โห วันนี้คิดว่าจะสามารถเป็นแชมป์ใหม่ได้ไหมคุณป๊อปฮะ
ก็ต้องลองดูครับ
ครับผม
ลองดูครับก็
สู้เต็มที่นะครับ
เต็มที่ครับ
โอเคครับผมสู้เต็มที่เอาละครับและนี่คือทีมแรกทีมของคุณป๊อปและน้องเส้นเล็
ครับครับครับ
ก มาถึงทีมผู้ท้าชิงทีมที่2ในสัปดาห์นี้ครับคู่นี้เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยมาเพื่อล้มแชมป์3สมัยนะครับไม่ได้แชมป์จะไม่ยอมกลับบ้านโดยเด็ดขาดจะแข็งแกร่งขนาดไหนไปพบกันเลยทีมของคุณอีพ่อกับน้องกระจิต
สวัสดีครับ ชื่อภูวพัฒน์พิชยโภคินครับ ชื่ออีพ่อครับ เป็นพ่อของน้องกระจิตครับ เขาเป็นหมาต้อนแกะครับ นิสัยเขา alert มากครับ ไม่ค่อยอยู่นิ่งครับ ดีกรีเขาเป็นหมาที่ฉลาดที่สุดในโลกครับผม แล้วก็กระจิตนี่คว้ารางวัลมาหลายรางวัลแล้วครับ ที่ งานที่เมืองทองธานีครับผม Yes jump yeah yeah jump yes jump เอ้ยเอาใหม่สวยๆ yeah good cool เบเบ้แชมป์ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเจอกับน้องกระจิตครับผม ไม่กลัวอยู่แล้วใช่ไหมกระจิตสู้ไหม สู้ เย้สู้ เจอกัน
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก่อนอื่นเลยที่ผมสงสัยชื่อของเจ้าของมากๆแปลว่าอะไรครับอีพ่อ
อ๋อ ก็คือเพื่อนใน Facebook เขาเรียกกันนะครับ เพราะว่าผมมีลูก2ตัว
ครับผม
แต่ว่าผมโสด
อ๋
<laughs> ไม่มีแม่ก็เลยเป็นทั้งพ่อทั้งแม่
อ ก็เลยเรียกอีพ่อกัน
ครับผม
ในวงการก็จะรู้กันอันนี้พันธุ์อะไรครับ
ใช่ครับ Border Collie ครับ
Border Collie พี่ชาวเพิ่งเคยได้ยินเขาบอกว่าเป็นสุนัขที่ค่อนข้างฉลาดมาก
ที่สุดในโลกเลยครับ
อ๋อเขาบอกเป็นสุนัขพันธุ์ที่ฉลาดที่สุดในโลก
ใช่ครับ
นะครับผมคุณอีพ่อครับความฉลาดของเขาลองสาธิตให้ดูว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง
เจ็ด up sit pretty sit sit pretty stay good girl
โอเค
yeah good girl.
มาถึงทีมสุดท้ายแน่นอนครับเขาเป็นแชมป์มา3สมัยเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะไปเตรียมตัวมาดีขนาดไหนนะไปพบกันเลยดีกว่าทีมของคุณอ้อและน้องเบเบ
หลังจากล้มคู่แข่งจนได้แชมป์มาถึง3สมัยแบบใสๆกับเจ้าของท่าเต้นไก่ย่างอันร้อนแรงอย่างเบเบก็กลับไปฝึกฝนมาอย่างหนักมาเพื่อป้องกันแชมป์สมัยที่ 4 ให้ได้แต่เบเบจะรักษาแชมป์ไว้ได้หรือไม่ต้องช่วยกันลุ้นนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหผ่านมา1สัปดาห์แล้วครับคุณอ้อครับวันนี้บอกได้เลยว่าคู่แข่งของคุณเนี่ยมันไม่ธรรมดาแน่นอน
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องหนักใจแน่ๆผ่านไป1สัปดาห์ไปฝึกอะไรน้องเบเบ้มาบ้างครับ
เข้มข้นเลยค่ะ
สมัยที่4น่าจะได้
ได้แน่นอนค่ะ
คิดว่าน่าจะได้อยากจะบอกอะไรคู่แข่ง2ทีมบ้างครับ
ได้แน่นอนค่ะ สู้สู้
สู้สู้โถ บอกเบเบด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้แชมป์สมัยที่4หรือจะมีแชมป์ใหม่เกิดขึ้นในรายการของเราและนี่คือแชมป์3สมัยทีมของคุณน้องและน้องเบเบ วันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่าดูเด็ดเผ็ดมันอย่างแน่นอนห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวกับรายการ The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซีสี่ขาช่วงหน้าสักครู่ครับ
มาร่วมทายผลกันว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ทาง Facebook The Dog Partner มีของรางวัลมากมายรออยู่ห้องห้องห้อง สนับสนุนรายการโดยไทยประกันชีวิต Dog Sport Club
กลับเข้าสู่รายการ The Dog Partner ครับรายการเกมโชว์คู่ซีสี่ขาที่จะทำให้คุณและน้องหมามาเล่นเกมสุดโหดแสนฮาครั้งแรกในประเทศไทยครับและแน่นอนครับทุกสัปดาห์เราจะมีเกมสุดโหดแสนฮาครับที่มีชื่อว่าเกมตะบะแตก
น้องหมาและ partner จะต้องประจำแท่นเกมด้วยท่านั่งและคำสั่งคอยเมื่อของมาหยุดตรงหน้าน้องหมาจะเริ่มจับเวลาหากน้องหมายังคงนั่งอยู่ได้ก็จะได้คะแนนจากของชิ้นนั้นไป
มาถึงทีมแรกกันครับทีมคุณป๊อปและน้องเส้นเล็กนั่นเองครับพี่ป๊อปซ้อมพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
หลังพี่ชาวมี The Dog Partner ทั้งหมด9แผ่นป้ายคุณป๊อปเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
ครับ The Dog Partner แผ่นที่ 5 ครับ
The Dog Partner แผ่นที่5คุณป๊อปจะเจอโจทย์ในชุดที่6นั่นเอง
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ ปิ้วปิ้วปัง แววเสียงดึงโอ้โห ร่วงน้องจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยน้องหมาหน้าหาอย่างเส้นเล็กต้องมาเจอกับเสียงหมาเห่าไหนจะคนประหลาดอีกโอ้โหงานนี้ไม่ลุกก็ให้มันรู้ไป
เอาละครับเรามาเริ่มนะฮะสิ่งของชิ้นแรกกันเลยครับ
สู้เขานะเว้ย
มาแล้
ใจเย็นใจเย็นเส้นเล็กนั่งนั่ง
ว และแน่นอนครับวันนี้คาวบอยของเราครับได้แก่อ้วนคาวบอย
นั่ง
หนุ่มน้อยเส้นเล็กต้องมาต่อกรกับคาวบอยผู้มาจากแดนไกลที่มีอาวุธอันแสนโหดร้ายต้องมาดูกันแล้วล่ะครับว่าฟองสบู่สวยๆลอยไปลอยมากับเส้นเล็กใครจะอยู่ใครจะไป
พร้อมแล้วเริ่มจับเวลาครับ เอาละครับมาแล้วครับทีมงานของเราฮะปิ้วปิ้วปังครับถ้าลุกนี่จบเลย
เซเล็กนั่งเฉยนั่งเฉยเซเล็ก
เอาละครับคุณป๊อปสั่งได้ตลอดสั่งได้ตลอดฮะ
นั่งนั่ง นั่งเซเล็กเซเล็กยังนั่ง
เอาละครับมาแล้วครับปิ้วปิ้วปังโอ้โหดูครับโอ้โหมากครับแม่ดูฮะยิงกันอุตลุดครับตอนนี้
นั่งเซเล็ก นั่ง นั่ง นั่งนั่งเซเล็กยังนั่งนั่ง
เอาละครับเวลาผ่านไป 15 วินาทีโอ้ดูครับสุดโหดครับผมโอ้โห
นั่ง เซเล็กอย่านั่ง นั่ง นั่ง นั่ง
แม่ลักษณะเหมือนมีคนมาซักผ้าอยู่หน้าบ้านนะครับเอาละครับผมตอนนี้เหลือ
นั่งนั่งนั่ง นั่ง เซเล็กยังนั่ง
7วินาทีสุดท้าย 6 5 4 3 2 1ปิ้วปิ้วปังเส้นเล็กผ่าน
นั่ง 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 นั่ง
และโจทย์ข้อนี้มีคะแนนสะสม
นั่ง
20 คะแนนมา เอาละครับมาแล้วฮะ โอ้โห
นั่งเฉยๆเล็ก
ทีมงานเราจัดเป็นซุ้ม SOS เลยนะครับผม30 วินาทีถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ
นั่งเฉย
เอาละครับแม่มีทีมงานออกมาครับไม่ธรรมดาครับโอ้โหนี่
เล็ก
ยาวเลยครับเป็น percussion เลยเอาล่ะดูครับดูฮะเส้นเล็กต้องนั่งให้ได้ครับถ้าเส้นเล็กลุกจบเลยนะเอาละครับตอนนี้ครับผ่านไปเรื่อยๆครับเหลือ7แล้วนะครับผมยังนั่งอยู่
ดีมากครับ
ครับ3 2 1แล้วแววเสียงหนึ่งเส้นเล็กผ่าน
โอ้ย เล็กนี่
มาถึงโจทย์ข้อที่3ครับมีคะแนนสะสม30คะแนนเช่นเดียวกันนะครับพร้อมแล้วมา ตอนนี้คุณป๊อปกำลังสั่งเส้นเล็กอยู่นะฮะ
นั่งเล็กนั่ง
พร้อมแล้วโอ้ร่วง30วินาที เริ่มจับเวลาครับ มาแล้วครับโอ้ร่วงครับโอ้โหเต็มเต็มครับยากันยุงครับผม
นั่ง
โอ้โหเจอสภาพนี้ไปไม่ต้องห่วงครับ
นั่ง
แม่ยุงปากแดงมาเลยครับผม อ้วนเจ้าเก่าครับเป็นมอสคิโต้ครับวันนี้ เรียบร้อยครับผมและน้องเส้นเล็กไม่ผ่าน
ไม่เป็นไร
เอาล่ะมาลุ้นกันในโจทย์ข้อที่4แล้วกันนะครับถ้าจะล้มแชมป์ในวันนี้ต้องทำให้ได้นะฮะตอนนี้พร้อมนะครับคุณป๊อป
พร้อมครับ
เริ่มจับเวลาครับ เอาละครับผมเส้นเล็กตกใจครับโอ้โหยังไงครับเนี่ย
นั่งเฉย
เขาว่ากันว่าหมาสองตัวเฮ้ยเสือสองตัวอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แล้วถ้าเส้นเล็กเจอเสียงหมาเห่าขึ้นมาล่ะจะทำยังไงเนาะ
เอาละครับผม เอาละตอนนี้เส้นเล็กยังไงครับโอ้ยังไม่ลุกครับเอาละครับตอนนี้คุณป๊อปสั่งครับโอ้โหดูว่าน้องจ๋าดูหมายพี่ด้วยครับเสียงหมามาจากไหนไม่ทราบครับเอาละครับตอนนี้เหลือ10 วินาทีสุดท้าย เอาละครับเอาละครับตอนนี้เส้นเล็กยังดีอยู่ยังไม่ลุกครับเอาละฮะตอนนี้4 3 2 1น้องจ๋าดูหมายพี่ด้วยเส้นเล็กผ่าน แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะทีมแรกครับทีมผู้ท้าชิงทีมของคุณป๊อปและน้องเส้นเล็กครับวันนี้ทำคะแนนไม่น้อยเลยทีเดียวได้ไป70คะแนน มาถึงทีมผู้ท้าชิงทีมที่2ในสัปดาห์นี้ครับทีมของคุณอีพ่อกับน้องกระจิตนั่นเองนะครับตอนนี้หลังพี่ชาวมี The Dog Partner อยู่ทั้งหมด9แผ่นป้ายด้วยกันครับคุณอีพ่อเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
เบอร์9ครับ
ทีมของคุณอีพ่อและน้องกระจิตจะได้โจทย์ในชุดที่4นั่นเอง
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ ชิดในเลยเพ่ห่างๆชิดเข้าคอร์สสอนน้องใครเป็นพ่อผม มาดูกันว่าเมื่อกระจิตสาวน้อยแสนฉลาดต้องมาเจอกับฝาแฝดของพ่อที่เหมือนกันยังกับแกะกระจิตจะเลือกพ่อคนไหนนะ
มาถึงโจทย์ข้อแรกกันเลยครับมีคะแนนสะสม10คะแนนเริ่มจับเวลาครับ
Stay นะ
มาแล้วครับผม
Stay เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาละฮะถ้าหมอบขึ้นเนี่ยถ้าลุกจบเลยครับโอ้โห
เอ๊ะเอ๊ะ
แม่เจอกระเป๋าสุดโหดของเราเรียบร้อยครับกระจิตนะข้อนี้ชิ้นในเลยพี่ไม่ผ่าน
มานี่มา
มาถึงโจทย์ข้อที่2ครับมีคะแนนสะสม20คะแนนมาเอาละครับตอนนี้คุณพ่อสั่งกระจิตขึ้นได้เลยนะฮะ
มา
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วนะครับคุณพ่อสามารถสั่งได้แต่ห้ามเอามือจับนะครับผม
Stay
โอ้โหเอาละสิกระบอกไม้ไผ่กระทบกันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ตรงหน้าแถมยังมีสาวชุดไทยมารำลาวกระทบไม้ให้ดูแบบนี้กระจิตเอ้ยออกมารำด้วยกันเร็ว
เริ่มจับเวลาครับ
Stay Stay
เอาละครับ
Stay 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 good Stay Stay
เอาละครับชิด ชิดห่างครับ ผม ห่างห่างชิดแล้วมาชิดชิดเรียบร้อยครับผมชิดชิดเพ่นครับผมไม่ผ่าน
Sit Stay Sit
มาถึงโจทย์ข้อที่3กันบ้างครับมาเอาละครับและโจทย์ข้อนี้ครับเข้าคอร์สสอนน้องต้องขอบคุณคุณแนทด้วยนะจากสถาบัน
Sit ดูดิ
Dog Sport Club นั่นเองนะครับวันนี้มาเป็นโจทย์ให้กับเราด้วยนะครับพร้อมแล้ว
Stay Stay
เริ่มจับเวลาครับ
Stay Stay
เรียบร้อยครับผมโอ้โห
กระเจี๊ยบ
และในโจทย์ข้อนี้ครับเข้าคอร์สสอนน้องกระจิตไม่ผ่าน
มานี่ มานี่ มานี่มา
มาถึงโจทย์ข้อที่4ครับโจทย์ข้อนี้มีคะแนนสะสม40คะแนนถ้าพร้อมแล้วมา
Stay
เอาละฮะกระจิตต้องช่วยกู้หน้าครับพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ
Yes Stay good Yes Stay Stay เอ๊ะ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  Stay
เอาละครับ ใครเป็นพ่อผม
Stay เอ๊ะ
เอาละครับนี่เอาละฮะตอนนี้
Stay Stay เอ๊ะเอ๊ะ
ทำหมอบนี่ครึ่ง
จิตจิต good good good
เดียวครับยังได้อยู่เรียบร้อยครับใครเป็นพ่อผมกระจิตไม่ผ่าน
กระเจี๊ยบ
แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกับทีมผู้ท้าชิงทีมที่2ในสัปดาห์นี้ทีมของคุณอีพ่อกับน้องกระจิตนะครับผมผ่านไป4ข้อไม่มีคะแนนสะสมสักคะแนนเลย เดี๋ยวมันลุ้นกันว่าแชมป์3สมัยจะเป็นสมัยที่4หรือไม่ใน The Dog Partner รายการเกมโชว์คู่ซีสี่ขาช่วงหน้าสักครู่ครับ
มาร่วมทายผลกันว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำสัปดาห์ทาง Facebook The Dog Partner มีของรางวัลมากมายรออยู่ห้องห้องห้อง สนับสนุนโดย Dog Sport Club
กลับเข้าสู่รายการ The Dog Partner ครับรายการเกมโชว์คู่ซีสี่ขาที่ทำให้คุณและน้องหมามาเล่นเกมสุดโหดแสนฮาครั้งแรกในประเทศไทยครับและแน่นอนครับตอนนี้แชมป์3สมัยของเรามาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับทีมของคุณอ้อและน้องเบเบ้ เอาละครับคุณอ้อพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
หลังพี่เชาวเหมือนเดิมครับมี The Dog Partner ทั้งหมด 9 แผ่นป้ายด้วยกันคุณอ้อเลือกแผ่นป้ายไหนดีครับ
The Dog Partner แผ่นที่ 8 ค่ะ
The Dog Partner หมายเลข 8 คุณอ้อจะได้เจอโจทย์ในชุดที่ 3 นั่นเอง
สิ่งของในชุดนี้ได้แก่ เสือยังร้อง กระแทกเบ๋ โบโซโอ้โหแฮะบูบวาบนางแมวยั่วสวาดเมียวเมียว เมื่อน้องหมาใจนิ่งอย่างเบเบต้องมาเจอกับความร้อนระอุของกระบองไฟแบบนี้เป็นใครก็ต้องวิ่งล่ะครับ
และโจทย์ข้อแรกของเรามีคะแนนสะสม 10 คะแนนมา
คอย
เหมือนเดิมครับสั่งให้นั่งและคอยครับ
คอยนั่ง
จะทนกลิ่นได้หรือไม่ครับ30 วินาที
คอย
เริ่มจับเวลาครับ
คอย
โอ้โหดูครับเชฟอ้วนครับแม่ดูฮะ
คอย
โอ้เป่าใกล้เลยครับดูครับจะลุกหรือเปล่า
คอย
จะลุกหรือเปล่าครับตอนนี้เบ้ไปแล้วฮะเอาละตอนนี้เหลือ 8 วินาทีสุดท้ายครับยังรอดอยู่ครับยังไม่ลุกครับเอาละตอนนี้เชฟอ้วนมาอังไฟใหม่ครับเพื่อกลิ่นจะได้หอม 2 1 เสือยังร้องเบเบ้ผ่าน และแน่นอนข้อนี้นะครับมีคะแนนมากขึ้นครับโจทย์คะแนนสะสม 20 คะแนนครับ มาแล้วครับเอาล่ะเป็นอะไรครับผมพร้อมแล้วนะครับขอให้โชคดีครับ 20 คะแนน เริ่มครับ เอาละครับตอนนี้ครับไปแล้วครับโอ้ทีมงานแฮนด์บอลครับโอ้โหโหดมากครับเข้าหน้าเบ๋เลยครับเอาละครับแม่ดูครับสุดยอดครับไม่น่าเชื่อครับเป็นพนักงานต้องมาเป็นนักแฮนด์บอลไม่น่าเชื่อครับ เอาละครับแม่ดูครับโอ้เล่นเหมือนทีมชาติครับ ทำไปเพื่อเงินล้วนๆครับเอาละครับทีมงานอ้วนเอครับผมอ้วนเอนะฮะอ้วนเอนัดครับผมเรียบร้อยครับยังไง2 1ผ่าน และมาถึงโจทย์ข้อที่ 3 ครับคะแนนสะสม 30 คะแนนเช่นเดียวกันครับมาคุณออต้องสั่งให้นั่งและคอยพร้อมกับผ่อนสายจูงนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับ
คอย
เอาละครับตอนนี้
ว้าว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 กระบองไฟอันร้อนแรงมาวาดลวดลายบนสายพานมันช่างน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ
โซ่จุดไฟครับโอ้โห เอาละครับเขาจะมาทำอะไรครับควงไฟให้ดูครับเอาละครับยังไงครับเรียบร้อยครับผมโอ้โห และข้อนี้ครับเบเบไม่ผ่านครับผม เอาละครับถ้าจะลุ้นเป็นแชมป์สมัยที่ 4 ข้อสุดท้ายเบเบต้องทำให้ได้นะครับถ้าทำไม่ได้เกมจบเราจะมีแชมป์เกิดขึ้นใหม่ทันทีนะครับไปลุ้นกันเลยถ้าพร้อมแล้ว 30 วินาที เริ่มจับเวลาครับ
คอยนั่ง
เอาครับ เอาฮะ สั่งอย่างหนักครับตอนนี้
คอย
จะอยู่จะไปครับโอ้ดูคิ้วครับดูคิ้วครับ
คอย
โอ้ตาคิ้วขยับซ้ายขวาเลยนะฮะ
คอย คอย
เอาละครับตอนนี้น้องแมวเราพยายามหาทางออกครับ
คอย คอย คอย
เอาละครับดูซิว่าจะรอดหรือไม่ครับเหลือ6 วินาทีสุดท้าย
คอย คอย คอย
เอาละครับเบเบยังทำได้ดีครับ
คอย คอย
3 2 1ไอเธอนางแมวยั่วสวัสดเบเบผ่าน
คอย
แข่งขันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกับแชมป์3สมัยของเราก็เรียกได้ว่าทำคะแนนไม่น้อยเลยทีเดียวคุณอ้อและน้องเบเบทำคะแนนไปทั้งหมด70คะแนน เอาละครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้แน่นอนครับแข่งกันดุเด็ดเผ็ดมันครับจนต้อง
คอย
ถึงตัดสินถึงฎีกาเลยเดียวในรอบ sudden death นั่นเองนะแชมป์เก่า3สมัยทีมของคุณอ้อกับน้องเบเบนะครับมาเจอกับผู้ท้าชิงของเราครับทีมของคุณป๊อปและน้องเส้นเล็กนะมีคะแนนสะสมเท่ากันและนี่คือรอบ
คอยคอย
sudden death ครับจะมีแชมป์ 4สมัยหรือว่าจะมีแชมป์ใหม่เกิดขึ้นตอนนี้ขอเชิญทีมงานมาเปิดเมนูอาหารครับ
นั่งเซเล็ก นั่ง นั่ง นั่ง
ทั้งสองทีมต้องสั่งให้นั่งและคอยนะ
อย่านั่ง
นั่งคอย
ครับ
นั่ง อย่าเซเล็ก
เอาละครับแต่ถ้าได้ที่แล้วเชิญนะครับคุณอ้อและคุณป๊อปนะครับไปนอกสตูนะฮะพร้อมแล้ว
เล็ก
เชิญครับ
เล็ก
คอย
นั่ง
ลุกนี่จบเลยนะฮะ
นั่งเล็ก
นั่งคอย
ลุกนี่จบเลยนะครับ
คอย
เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับผมเรียบร้อยครับและแชมป์ของเราครับเป็นแชมป์สมัยที่4 ได้แก่
เล็ก อย่ากิน
ทีมของคุณอ้อและน้องเบเบ
อย่า
และแน่นอนครับแชมป์3สมัยของเราเป็นแชมป์สมัยที่4เรียบร้อยแล้วนะครับได้แก่ทีมของคุณอ้อและน้องเบเบ เหมือนเดิมครับคุณอ้อครับใครที่อยากจะมาล้มแชมป์ต้องทำยังไงบ้างครับคุณอ้อฮะ
เพียงแค่ฝึกหมาให้นั่งได้ค่ะเชื่อฟังคำสั่งนั่งเท่านั้นเองค่ะก็เข้ามาแข่งขันได้เลยค่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกแบบนี้ได้เลยนะครับโดยสมัครได้ที่ Facebook นะฮะ The Dog Partner แล้วก็รวมถึงนะครับ IG ก็ได้ครับ The Dog Partner เช่นเดียวกันสัปดาห์หน้า partner ของเราจะเป็นแบบไหนจะน่ารักขนาดไหนมาคอยดูกันในรายการ The Dog Partner รายการที่ไม่ใช่แค่รายการเกมโชว์แต่ยังเป็นชุมชนของคนรักสุนัขอีกด้วยวันนี้คงต้องลาไปด้วยท่าแชมป์เหมือนเดิมกับท่าไก่ย่างพวกเราไปกันก่อนสวัสดีครับ ไก่ย่าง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 พอแล้ว